มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตาม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม SnowRunner กันอีกแล้วนะครับผมคราวที่แล้วเนี่ยเราเล่นรถ หมื่น แรงม้ากันไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นรถ หมื่น แรงม้าอีกนะครับผมแต่เป็น หมื่น แรงม้าที่ยาวโคตรๆนะครับผมนี่คือรถ หมื่น แรงม้าที่น่าจะยาวที่สุดละทุกคนนะมีกี่ประตูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบหก ประตูนะครับผม <laughs> อะไรจะยาวขนาดนี้นะครับแล้วก็รถเนี่ยทำการยกสูงครับผม ดูที่ทุกคนโช้คเนี่ยมีข้างข้างละหกตัวนะครับผมสุดยอดข้างหน้าหกตัวข้างหลังหกตัวนะครับผมขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับสี่ล้อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอาไปขับดูนะอันนี้ยังไม่ได้แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ยังเป็นเดิมๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเครื่องมันอยู่ส่วนไหนของโลกวะทุกคน <laughs> แต่ที่แน่ๆเลยคือมันเลี้ยวสี่ล้อนะครับผม โคตรเฟี้ยวอ่ะ เลี้ยวได้ทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับแสดงว่า อย่างเงี้ยเลี้ยวมุมแคบๆได้สบายๆนะครับผม ดูฮะ โอ้ชิวๆชิวๆเดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งลุยน้ำดูนะทุกคนดูซิว่ามันจะไปได้ดีขนาดไหนนะครับ โอ้โหเป็นไงทุกคนมันดูมันดูเหมือนอะไรเนี่ย <laughs> มันดูไม่เหมือนรถเลยเนาะยาวๆนะครับผม เป็นอะไรที่ยาวมากๆนะฮะเอ้ยเราออกฝั่งนี้ได้ปะ เออเราลงตรงนี้เลย ยาวไปครับยาวไป นี่คือรถหนึ่งหมื่นแรงม้านะครับที่ ยาวนะครับยาวกว่าคันที่เราเล่นครั้งที่แล้วอีกนะครับผม แต่ว่ามีสี่ล้อนะครับครั้งที่แล้วนี่มันมีแปดล้อใช่ไหมเออคราวนี้มันมีสี่ล้อนะครับ นั่งได้หลายคนนะครับผมแบบว่าไปกันแบบทริปครอบครัวนะฮะ ครอบครัวใหญ่นะครับผมไปกันได้สบายๆนะครับผม อยากจะไปเที่ยวแบบว่าลุยป่าลุยเขานะเอาคันนี้ไปเลยนะครับ นี่ดูดูดูมันวิ่งดูมันวิ่ง ไปได้หรือเปล่าทุกคนอันนี้อันนี้ยังเป็นเดิมๆนะครับยังไม่ได้แต่งอะไรนะฮะ นี่ออกจากโรงงานมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาวิ่งลุยน้ำดูนะดูซิว่ามันไปได้หรือเปล่านะทุกคนดู มันไม่มีการจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผม จมมิดล้อเราก็ยังอยู่ข้างบนนะฮะ เฟี้ยวฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับผม ยอดสุดยอด โหนี่เดิมๆนะแต่เหมือนเครื่องไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ว่ะทุกคน เครื่องดูจะแบบ ยังยังยังไม่ถึงหมื่นแรงม้าหรือเปล่า ยังไปได้แบบช้าๆนะครับผม เนี่ยยังไปได้แบบ เท่านี้ เดี๋ยวลองถอยหลังถอยหลัง ชึบ โอเคเฮ้ยอย่างนี้มันต้องแต่งแล้วทุกคน อยากเอาไปแต่งว่ะทุกคน เอาไปแต่งเอาไปแต่งเอาไปแต่งน่าจะ work work กว่านะครับผมน่านี่ติดแล้วติดแล้ว <laughs> รถหนึ่งหมื่นแรงม้าก็จริงนะแต่ว่าตรงนี้ติดนะครับผม ติดเพราะว่ามันต่ำนะล้อมันค่อนข้างเล็กนะครับผม คือรถเรามันยกสูงมากนะครับแต่ว่าเพลามันก็ยังเท่าเดิมนะครับเพราะว่าล้อล้อมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ รถติดครับผม ติดหนึบเลย เอาได้แล้วได้แล้วออกแล้วออกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งดีกว่านะทุกคน ดูซิว่าถ้าไปแต่งแล้วเนี่ยล้อมันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วก็มันจะวิ่งดีขนาดไหนนะครับผมตอนนี้คือแบบ เหมือนยังไม่ถึงหมื่นแรงม้าเลยอะทุกคน เราจะต้องทำให้มันเป็นรถหมื่นแรงม้าให้ได้นะครับแล้วก็เอามาวิ่งดูนะดูซิว่ามันจะวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านมาเล่นด่าน Badland ดีกว่านะครับผมเพราะว่าด่าน Badland เนี่ยมันมีทางค่อนข้างโหดนะครับผม นี่คันนี้มันมีชื่อว่า Frog Monstrosity นะครับผมเป็นสุดยอดรถที่แบบว่า โคตรสูงนะโคตรใหญ่นะครับผมเราจะมา customize กันสักนิดนึงนะครับผมเครื่องเดิมเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอาเครื่องอะไรดีอะ เอาเครื่อง MudRunner แล้วกันนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบถูกจังเลย เกียร์เป็นแบบเกียร์ออฟโรดนะฮะ มาครับแล้วก็โช้คนะครับผมโอ้ อันนี้สต็อกนะครับผมสต็อกนี่เราว่าสูงแล้วนะครับเจอแบบโช้ค MudRunner เข้าไปสูงกว่าเดิมอีกนะ <laughs> โคตรสูงไม่ได้สูงธรรมดานะครับผม อย่างสูงนะทุกคนแต่มีสูงกว่านะครับผมสูงกว่า MudRunner ก็จะเป็น Lifted เอ เอฟ นะครับอันนี้จะสูงมากนะครับผม ดูที่สูงแบบนี้รถเรามันจะคว่ำก่อนไหม <laughs> ยางนะครับมีให้เลือกแบบว่าโอ้โห โอ้โห <laughs> มันใหญ่เกินไปแล้ว มันใหญ่มากอะทุกคน ดูโอ้โห <laughs> มันใหญ่จนตอนนี้รถเรามันอยู่ในกาลาดไม่ได้แล้วนะครับผม สุดยอดถึงความใหญ่ฮะ ดูที่ออกออกไปนอกโรงรถจะเป็นยังไง <laughs> สุดยอดในความใหญ่ทุกคน แบบนี้ไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับผมว่าหมื่นแรงม้าน่าจะไม่อยู่แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าล้อใหญ่ขนาดนี้มันต้องเป็นแสนแรงม้าแล้วครับ หมื่นแรงม้านี่ไม่น่าจะขับเคลื่อนไหวนะครับผม มาสตาร์ทสตาร์ทอืม สุดยอด ฟังเสียงด้วยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 มันวิ่งดูมันวิ่ง ดูดูฮะ คือล้อมันใหญ่มากทุกคนโอ้ยต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยติดต้นไม้อุ้ยทะลุทะลุ ทะลุต้นไม้ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะขับไปทางที่แบบโหดๆหน่อยนะทุกคนมาดูซิว่ารถเรามันจะไปไหวหรือเปล่านะครับผม โอ้โหดูดูติดติดต้นไม้ว่ะ ติดต้นไม้ <laughs> นี่คือรถหนึ่งแสนแรงม้านะครับผม โอ้โหเป็นไง โคตรแบบ โคตรโหดอะล้อนี่แบบใหญ่มากเลยครับผม นี่ตรงนี้นี่เป็นทางที่แบบว่าออฟโรดมากนะครับจำได้ไหมที่เราแบบว่าเอาพวก จี ที อาร์ เอาพวกรถออฟโรดมาวิ่งกันนะตรงเนี้ย คือแบบไปไม่ค่อยได้ใช่ไหมเจอคันนี้เข้าไปครับผมโอ้โห โคตรโหด นี่เราเราจะปรับเป็นแบบ all wheel drive นะครับ ธรรมดาว่าว่าโหดแล้ว all wheel drive โหดกว่านะครับผม ดูฮะ ดูฮะ <laughs> สุดยอดแห่งความใหญ่ รถหนึ่งแสนแรงม้านะครับ มันไปได้วะทุกคน ดู โอ้โห ทางแบบว่า น้ำลึกขนาดไหนนะครับ เราไปได้สบายๆนะ ดู ผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้เลยเนี่ย ดูฮะ ค่อมไปได้เลย <laughs> สุดยอดแห่งความใหญ่ สุดยอดแห่งความแรงนะครับผม ทั้งใหญ่ทั้งแรงครับ ไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับจังหวะนี้ แล้วไปได้เยอะด้วยนะ ไปได้ตั้งยี่สิบหกคนนะครับผม ยี่สิบหกที่นั่งอ่ะ คิดดูดิ ไปติดต้นไม้ว่ะ นี่ โอ้โห ต้นไม้นี่เอาไม่อยู่อ่ะบอกเลย ไปครับ ไปครับ ต้นไม้ก็ต้นไม้เหอะจังหวะเนี้ย เจอล้อเราเข้าไปนี่ต้นไม้มี ต้องต้นไม้ต้องมีกลัวบ้างแหละทุกคน <laughs> ไปครับ อย่างนี้มีส่งของพัสดุอะไรนี่แบบว่าเราไปได้สบายเลยนะทุกคนนะ เนี่ยวิ่งทะลุต้นไม้เลยทีเดียว โอ้โหโคตรโหดอ่ะทุกคนนี่ ทางมีเราไม่ไปครับ เราไปทางลัดเลยนะครับผม ทางที่เร็วที่สุดคือทางตรงนะครับผม นี่สุดยอด ไปครับ ไปครับ ไปได้วะทุกคน โอ้โห มันมีทางที่แบบโหดกว่านี้ไหมอะ <laughs> แบบนี้ผมว่าโหดแล้วเจอคันนี้เข้าไปแบบขี้ๆเลยอ่ะ โอ้โห นี่นี่ทางแบบว่า ดู โอ้โห ไปให้หมดอ่ะทุกคนนะ ไปได้แบบชิวๆนะ ต้นมงต้นไม้ไม่สนใจครับผม วิ่งทะลุต้นไม้อ่ะ <laughs> โคตรโหด โคตรโหด ตอนแรกผมคิดว่ายกสูงขนาดนี้มันจะคว่ำเว้ย มันไม่คว่ำครับทุกคน เหมือนยาง เหมือนยางมันดีมากเลยนะทุกคนนะ นี่ผ่าต้นไม้ไป ไปได้เปล่า ไปได้ว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไปครับ ผ่าต้นไม้ไปเลยฮะ โอ้โห ต้นไม้ก็ฉุดไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย สุดยอดแห่งความแรง นี่เอา วิ่ง วิ่งชนต้นไม้เลย ชนไปเลย ชนไปเลยได้เปล่า โอ้ชนตรงๆไม่ได้วะทุกคน ชนตรงๆต้นไม้มันยังแข็งแรงกว่าเราอะ เราจะต้องไปแบบเอียงๆนิดนึงนะครับผม มันถึงจะผ่านได้นะ นี่ข้างหน้าเรามีน้ำนะครับผม มีน้ำให้ลองครับ ตรงนี้นี่บอกเลยว่าลึกมากนะครับผม ดูดู ดูซะก่อน <laughs> พี่แกไปได้สบายๆเลยเว้ย เนี่ยข้างหน้าลึกๆนะเดี๋ยวผมผมพาไปดูนะ ข้างหน้านี่น้ำลึกมากครับ ไม่ใช่ตื้นๆนะ อย่างลึกเลยนะ รถเราก็ไปได้สบายๆ โอ้ ชิวๆ ชิวๆ ชิวๆเลยนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ว่ะที่น้ำลึกอะ ตรงไหนก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นข้างบนนะครับผม ดูซิว่าขึ้นไหวเปล่า ดูดิ แบบ แบบทางแบบโคตรชันนะทุกคน โคตรของโคตรชันนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นได้เปล่าครับ ไป ไปเยอะไป เฮ้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน ขึ้นได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่มันโหดเกินไปแล้ว ดูฮะ ไต่ขึ้นไปครับ ไต่ขึ้นไปฮะทุกคน โอ้โห โหดเกินไปพี่ ดูฮะ ทางจะโหดแค่ไหนครับ เราก็ไปของเราได้ฮะ ดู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  โอ้โห สุดยอดในความโหดว่ะคันเนี้ย ยกนิ้วให้เลยครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้ว <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งโหดนะครับผม แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะขึ้นยากนิดนึงว่ะ ดึงเบรกมือดิ เราอาจต้องใช้สลิงช่วย ดูดิอะ ใช้สลิงช่วยครับ ช่วยดึงช่วยดึงนิดนึง โอเค โอเค ไป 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 โอ้โห โอ้โห ไป ไปครับ ไปครับ ขึ้นได้แล้วว่ะ โอ้โห ไม่โคตรโหด ไม่เคยขับรถอะไรโหดขนาดนี้มาก่อนเนี่ย สุดยอดแห่งความโหด เดี๋ยวมันมีน้ำให้ลุยไหมเนี่ยแถวเนี้ย รู้สึกน้ำจะอยู่ตรงนู้นเนี่ยครับผม ด่านนี้นี่ไม่ไม่ค่อยมีน้ำเลยว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนด่านก่อน มันต้องมีทางโหดๆกว่านี้นะครับ ให้เราไปลองเนี่ยครับผม เดี๋ยวเราย้ายไปที่แบบโหดๆหน่อยนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเลือกรถคันเดิมนะครับผม มีชื่อว่าอะไรนะ อะไรกบๆนี่แหละ Fox Monstrosity นะครับผม นะ แล้วก็เอามาแต่งครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งแสนแรงม้านะครับ โอ้โห เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบรองรับ หนึ่งแสนแรงม้านะครับ โช้คนี่แบบสูงสุดนะครับ แล้วก็ล้อนี่แบบว่าใหญ่สุดไปเลยนะครับผม มันมีเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนล้อได้ด้วยเหรอ แต่มองไม่เห็นล้อเลยว่ะ เปลี่ยนสีไม่ได้ครับผม เสียดายเสียดาย ถ้าเปลี่ยนสีได้มันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผม มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับผม เราจะไปแถวไหนดีอะ ตรงนี้บอกได้เลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งลุยน้ำกันนะครับผม อันดับแรกเราจะต้องลุยมาตรงนี้ก่อน ลุยทางลงก่อน ไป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  ลงเขาลงแบบตรงๆไปเลยนะฮะ ดู ดูฮะ เอาเฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำ <laughs> รถคว่ำรถคว่ำเดี๋ยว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  สตาร์ทสตาร์ท อ่า สตาร์ทเสร็จแล้วนะครับผม มา ลุยน้ำลุยน้ำ ลุยน้ำเป็นไงทุกคน ลุยน้ำครับ ลุยน้ำ โอ้โหโคตรโหด โคตรโหดครับ ลุยน้ำครับผม จมมิดเลยทีเดียว ไปดิ ไหวเปล่า ไหวเปล่าครับ ต้องมีอะไรช่วยแล้วแหละมั้ง ต้องมีสลิงดึงแล้วแหละ ถึงจะวิ่งได้ ไปครับ มีทั้งสลิง มีทั้งเครื่องหนึ่งแสนแรงม้าครับผม ดูฮะ มาดูที่ว่าวิ่งจมน้ำแบบนี้จะไหวหรือเปล่าครับ เหมือนไม่ไหวครับทุกคน พอดีโคลนมันอาจจะหนาไปหน่อยนะครับ ทำให้รถเรามันแบบว่า วิ่งได้ค่อนข้างยากนะครับผม แต่ถามว่าไปได้ไหม ไปได้นะ เนี่ยไปได้นะ เอ้าทำไปเล่นไป เนี่ยครับ มันไปได้นะ คือ คือมันไม่จมนะครับผม มันไม่ได้จมน้ำไปหมดทั้งคันนะครับผม มันจมไปแค่ล้อกับโช้คเราเนี่ย แสดงว่าน้ำนี่ก็ลึกพอสมควรนะครับผม แต่ว่ารถเราก็ยังไปได้นะ สุดยอดว่ะ สุดยอด อลังการงานสร้างครับผม ดูฮะ เราก็ยังไปได้เรื่อยๆครับผม เห็นแบบนี้ขยับอยู่นะ ขยับอยู่นะ วิ่งอยู่นะทุกคน วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ ไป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 ยิงยาวไปครับทุกคน damage อะไรขึ้นวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไปครับ นี่ขึ้นเนินแล้ว นี่ โอ้โห มาได้สบายๆครับผม ลุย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 อุ้ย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 เดี๋ยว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 มาแรงเกิน มาแรงเกิน เลี้ยวไม่ทัน เลี้ยวไม่ทัน ไปครับ ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ขึ้นเนินชันๆ สูงๆแบบนี้ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปได้ครับผม โอ้โห โคตรโหดอ่ะทุกคน <laughs> มันไปของมันได้อ่ะ โอ้โห ผมเลยยอมใจเลยว่ะ นี่คือรถหนึ่งแสนแรงม้านะครับผม บอกเลยว่า ไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับ ถ้าเอาคันนี้ไปนะครับผม ดูฮะ วิ่งผ่านแบบสบายๆเห็นปะ ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีอะไรผมอยากรู้ ไหนไปลองดูซิ เฮ้ย รถ รถจะคว่ำ รถจะคว่ำ พยายามขับยังไงก็ได้ไม่ให้มันคว่ำนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าคว่ำแล้วเครื่องมันจะดับนะครับผม ไปครับ ยิงยาวไป ยิงยาวไป โห ขึ้นเนินแบบสบายๆอ่ะ สุดยอดว่ะทุกคน นี่มาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อุ้ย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  โผล่อีกฝั่งหนึ่งครับทุกคน ไปไปยาวไป นี่ไปได้อยู่ไปได้อยู่ น้ำจะลึกแค่ไหนก็ไปได้ครับ ดูฮะ โอ้โห ชิวๆอะครับผม ชิวๆสิวๆเลย เดี๋ยวขอดูแผนที่นิดนึง แผนที่อ่าดูดูเห็นไหม เราลุยน้ำมาได้แบบ โอ้โห สุดยอดอะบอกเลย ไม่มีรถอะไรที่แบบลุยน้ำได้ดีขนาดนี้เลยนะทุกคน คันนี้คือแบบมันสูงไง ดูดิ โอ้ชิวๆครับ เหมาะสำหรับลุยน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับผม ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบหก คนที่นั่งมานี่คือแบบว่าอาจจะต้องรัดเข็มขัดให้แน่นนะครับผม เพราะว่ารถเรามันค่อนข้างโยกเนี่ย โช้คเราอาจจะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะฮะดูจากการขับแล้วเนี่ย <laughs> ไปครับขึ้นเนิน ขึ้นเนินชันๆโหดๆไปฮึบฮึบโอ้โหขึ้นได้อ่ะ <laughs> สุดยอด โอ้โหฝั่งนี้นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีมีสั่นคลอนบ้างเลยลำไส้นะ <laughs> ต้องรัดเข็มขัดแบบว่า เข็มขัดธรรมดาผมว่าเอาไม่อยู่อ่ะต้องเป็นเข็มขัดแบบเข็มขัดรถแข่งอ่ะทุกคน เออมันถึงจะ มันถึงจะ <laughs> ต้องเป็นเบาะรถแข่งด้วยนะถ้าเกิดเบาะธรรมดานี่ผมว่าเอาไม่อยู่นะทุกคน เพราะว่าเราไปแบบว่าค่อนข้าง โหดนะครับผม นี่แล้ววงเลี้ยวแคบมากนะครับเพราะว่ามันเลี้ยวสี่ล้อนะฮะ ไปได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะทุกคน ยอดมากยอดมากอันนี้เราก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับขึ้นเขาขึ้นป่าลงห้วยนะครับผม ลุยนงลุยน้ำนะฮะ ขึ้นไปบนสุดเลยได้ปะ เหมือนต้นไม้มันเยอะว่ะทุกคน แต่ก็อยากลองนะไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปบนสุดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์กันข้างบนนะครับผม ไปไปไปยิงยาว โอ้โหโอ้โหค่าน้ำมันนี่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเครื่องยนต์แสนแรงม้าอาจจะกินน้ำมันแบบโคตรๆเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าในเกมมันขึ้นแค่ว่าสามลิตรกว่าเองอะ สามลิตรต่อนาทีนะครับผม ไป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 ขึ้นได้เปล่า เหมือนล้อหลังมันจะติดต้นไม้นะเมื่อกี้ โอ้ยมันสุดแมปพอดีอะตรงเนี้ย มันสุดแมปไม่น่ามาเลย สุดแมปสุดแมปออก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  เราวิ่งมาจนสุดแมปอะคิดดูดิ โคตรโหดโคตรโหด โอเคครับเดี๋ยวผมออกก่อน ตรงนี้ต้นไม้มันเยอะว่ะขับค่อนข้างยากนะครับผม <laughs> เอาเอาติดต้นไม้ติดต้นไม้ แล้วกูเข้ามาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่ตอนแรกกะกะว่าจะไปแบบว่าไอ้นี่ไง กะแบบว่าจะไปแบบว่า ขึ้นเขาดูนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหลังนะครับผมสรุปคือไม่มีอะไรนะครับ ทางตันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสุดขอบแมปแล้วนะครับผม คิดดูดีวิ่งมาถึงสุดขอบแมปได้อะ แล้วแบบมาได้ชิวๆอะโอ้โหสุดยอด แป๊บเดียวมาถึงนะครับผม ไปลุยน้ำต่อดีกว่าไหมทุกคน โหดๆแบบนี้มันน่าจะเอาไปลุยน้ำเนาะ บอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับถ้าเกิดลุยน้ำโอ้โหดูทางดูทาง ดูทางก่อนเพราะคุณลุนช่องโอ้ย เดี๋ยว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 ทางโล่งๆมีทำไมไม่ขับ ไปไปไปขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาไปกันต่อครับ ตรงนี้ต้นไม้เยอะครับผมวิ่งค่อนข้างยากนะครับผม ล้อเราติดต้นไม้เนี่ยมันเลยไม่ค่อยไปเท่าไหร่ นี่ยาวไปยาวไป สุดยอดถึงความแรงนะครับผม สุดยอดถึงความแรงเลยคันนี้ ไปได้ว่ะทุกคนดูดู ขึ้นเขาขึ้นเขาเอ้ยทางตรงนี้ค่อนข้างแคบว่ะทุกคนอุ้ยอุ้ยล่วงล่วง เอาลงเขาเฉย เมื่อกี้กำลังจะขึ้นเลยลงเขามาแล้ว รู้สึกต้นไม้มันเยอะไปหน่อยครับทุกคนนะดูดู วิ่งเกี่ยวต้นไม้ วิ่งเกี่ยวต้นไม้ซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ นี่ขึ้นเขาขึ้นเขา โอ้โหโอ้โหยกล้อ วิ่งยากกว่าทุกคนต้นไม้มันเยอะตรงเนี้ย แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคของเราหรอกครับผม เพราะว่ารถคันนี้มันไปได้ทุกที่อยู่แล้วนะ ไอ้ตรงนี้แค่ไปแต่แล้วเอ้ยไปได้อยู่ไปได้อยู่ ดูนะชิวๆมาถึงบ้านใครแล้วไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โหเหยียบบ้านเขาเหยียบบ้านเขา เหยียบบ้านเขาพังแล้วโอ้โห แรงจัดประหลัดบอก ลงทางนี้เลยแล้วกันนะครับผม นี่นี่วิทางตรงนี้มี หินเยอะนะครับผม นี่นี่ข้างหน้าเรามีทางออฟโรดให้ลงให้ให้ลองเอ่อให้เราลองลุยเนี่ย ดูซิว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าเป็นรถธรรมดามานี่บอกเลยว่า ช้านะครับกว่าจะผ่านได้แต่ละจุดนะครับผมแต่เจอคันนี้เข้าไปครับดูฮะ <laughs> คันนี้มันโหดมากคือล้อมันก็ใหญ่ใหญ่กว่ารถสิบล้ออีกนะทุกคน ล้อมันใหญ่กว่ารถสิบล้อก็คิดดูดิว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ เนี่ยมีทางลุยลุยลุยได้หมดอ่ะ โอ้ไปดีไปดีโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้ำมัน สองพัน ลิตรนะครับผม เพิ่งหมดไปไม่กี่ลิตรเองนะ ไปครับไปครับ ตั้งแต่ขับมานี่ผมก็ยังมองไม่เห็นเครื่องยนต์เลยนะทุกคน ทุกคนคิดว่าเครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหนวะทุกคนนะ ผมคิดว่า ผมคิดว่าเครื่องยนต์มัน มันจะน่าจะต้องวางไว้ตรงกลางนะทุกคน แต่ว่าตรงกลางก็ยังมองไม่เห็นเครื่องยนต์นะครับผม เออคันนี้นี่ ไม่รู้เครื่องยนต์อยู่ตรงไหนนะอาจจะอยู่ในฝากระโปรงก็ได้นะครับแล้วก็ต่อพวกอ่าเพลามาข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับผม แต่ผมชอบโช้คอะ โช้คโคตรยาว <laughs> ไม่ใช่ยาวธรรมดานะคือแบบโคตรยาวเลยครับผม แล้วคันนี้แบบลุยน้ำได้แบบ ชิวๆอ่ะชิวๆเลยอ่ะเนี่ยผมวิ่งวิ่งสวนน้ำขึ้นไปเลยมา วิ่งโชว์วิ่งโชว์ วิ่งสวนน้ำขึ้นไปด้านบนเลยครับโอ้โหอย่างกับล่องแก่งเลยทุกคน คือล้อมันใหญ่มากเลยทุกคนนะมันเลยไม่ค่อยมีอุปสรรคให้เราแบบว่านี่เท่าไหร่นะ ไปครับผม ดูครับ ไม่ไปผมมันได้อ่ะโอ้สุดแมปพอดีเลย ไปไปเดี๋ยวเราวิ่งลงลงน้ำไปดูดีกว่า ว่ามันไปได้ถึงไหนนะ กลับรถกลับรถ เย้ เนี่ยต้องทางโหดๆแบบนี้นะครับถึงจะเหมาะกับรถเราสักนิดนึงนะครับผม ทางปกติมันก็ชิวๆอะนะไปได้แบบสบายๆนะครับนี่มันต้องไปทางน้ำแบบนี้นี่ ทางน้ำทางชันๆนะครับผมน้ำลึกๆอย่างเงี้ยผมชอบนะฮะ ชอบมากเลยไปยิงยาวไปทุกคน โอ้โหดู <laughs> คนนั่งอยู่บนรถนี่บอกเลยว่า น่าจะเป็นไส้เลื่อนนะ <laughs> โช้คมันไม่ได้นิ่มเท่าไหร่นะทุกคนดู รถมันค่อนข้างแบบ สายลุยไงสายลุย ดูฮะกระโดดดึงดังดึงดังดึงดังเลย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยมีสั่นคลอนกันบ้างแหละทุกคน ถ้าไม่ใส่เบาะรถแข่งนะบอกเลยว่าน่าจะทะลุกระจกร่วงลงมาแล้วทุกคนนะ ไปครับ โอ้โหนี่มันรถหรือเรือนะ สุดยอดแห่งความแรงนะครับผม ไปไปไปวิ่งลุยน้ำวิ่งลุยน้ำ ปลดล็อกอะไรปะเนี่ย นี่ตรงนี้น้ำลึกมากทุกคน น้ำลึกมากทุกคนนะ แต่เราก็ยังไปได้อะ มันยังไปได้อะโอ้โห ยอมใจมันเลยว่า มันยังไปของมันได้นะครับผมแต่ว่ามันไปได้ช้านะครับ คือข้างล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นโคลนดูดนะทุกคนโคลนดูดแบบลึกมากๆอ่ะทุกคน มันก็เลยทำให้รถเรามันวิ่งช้านิดนึงนะครับผมแต่ถามว่ามันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้นะทุกคนดูดิ ดูดิเห็นปะ มันยังไปของมันได้นะครับผม แต่ว่ามันไปได้ค่อนข้างช้าเท่านั้นเองนะครับ ดูฮะ โอ้โหนี่ไม่ได้ใช้นี่นี่ไม่ได้ใช้สลิงช่วยเลยนะทุกคน ดูดูมันดูมันไปได้ ดูฮะ ขยับเรื่อยๆนะขยับเรื่อยๆ สุดยอดสุดยอด ตอนแรกคิดว่ารถมันจะลอยน้ำได้นะ ลอยน้ำแบบว่า ยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองใช้สลิงช่วยดูนะครับ ซิว่าจะไปได้เร็วไหมอ้าวสลิงขาด สลิงขาดเมื่อกี้ ไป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  อ้าวสลิงขาด ดึงไม่ได้ทุกคน แล้วจะถามว่ามันไปได้ไหมมันไปได้นะ ทำไปเล่นไปทุกคน เนี่ยมันก็ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ มันค่อยๆขยับไปนะแสดงว่าน้ำมันไม่ได้ลึกมากนะมันมันท่วมแค่นี้เองอะ่ะ มันท่วมแค่โชคเราเองเห็นปะ โอ้โห หนึ่งแสนแรงม้าครับผมปั่นปั่นใหญ่เลย ปั่นไปปั่นไป ล้อนี่คือแบบใหญ่มากนะครับผมรถนี่สูงน่าน่าจะประมาณตึกสี่ชั้นได้นะครับผม เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มติดแล้วทุกคน เริ่มติดเหมือนเหมือนเหมือนจะไปไม่ได้แล้ว สลิงก็ดึงไม่ได้แล้วทุกคนนะ โอ้โหดึงต้นไม้ขาดเลยว่ะ ดูดิดูดิ ดูนะ ดึงดึงต้นไม้ขาดอะ <laughs> ไปครับไปครับ ไปครับ ดูฮะอันนี้ใช้สลิงช่วยนะครับผมมันจะได้เร็วนิดนึง ไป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  ไปครับขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนไปไปไปอย่าไปอย่าไปโอ้โห สุดยอดแห่งความแรงครับผม มันไปของมันได้ <laughs> โอ้ยอมใจจริงๆครับผม และนี่ก็คือรถหนึ่งแสนแรงม้านะครับที่ทุกคนนั้นน่าจะถูกใจนะครับผม สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่รถนะฮะไม่รู้จะเรียกรถอะไรนะตอนนี้ <laughs> เอออ่ะอ้าว โอ้ดูมันวิ่งดูมันวิ่ง คือถ้าไม่มีต้นไม้นี่ผมว่ามันกว่านี้อีกนะทุกคน ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปแล้วบ๊ายบาย ลุยน้ำกันต่อดีไหม โอ้โหมา ผมชอบมากเลยน้ำใสๆแบบเนี้ยลุยไปเลย โอ้โหมันไปได้ของมันไปทุกคน แล้วมันไม่จมไม่จมทั้งคันด้วยนะ แหม่สุดยอดถึงความแรงจริงครับคันนี้ ยาวไปยาวไป